ฮัลโหลทำไรอ่ะ
ช่วยแล้วช่วย
เอ้ย สวัสดีค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะ
ตรงนั้นก็ได้แล้วลูก
เย็นไหมน้ำเย็นไหม
แม่ เราห่วงยางห้องไม่ลืมมา
ทำไมต้องเสียงดังอ่ะลูก
คนนี้ลืม
ได้ลูกนะ
มีหินหรือเปล่ามีก้อนหินหรือเปล่า
ยาฮ
จะไหล
เอา
เวลาลงก็ลงตรงนู้นมาห้ามโดดลง
ลองเดินลงอ่ะ
ลงตรงนู้นมา
ู ไม่มีก้อนหินนี่
เออเดินลงตรงนู้นมา
เฮ้ยปลา
เออไม่ใช่เหรอ
ปลา
ไหนไหน
คนปลา
มีปลาไหม
นี่
ไม่ใช่
ปลาอะไรอ่ะ อ๋อ
อ๋อ เย็นไหมหนาวไหมคะ อ๋อเล่นน้ำสถานที่เล่นน้ำนะคะ ด่านหนึ่ง ก่อนขึ้นดอยอินทนนท์
เดินลงมา
โดดเลยเหรอ
เดินลงค่ะ
โอ้ยไป พี่ก็ต้องไปสอบผมมาได้
เดินลงไปลูก
ทำอย่างนี้กับพี่เหรอ
อันนี้ที่เล่นน้ำนี้อยู่ที่ หลังขายตู้บัตรอัตโนมัติก่อนขึ้นดอยอินทนนท์
ใช่ เดินลงมานี่เลยโดดนี่ไม่ได้
ไม่ได้โดด
ห้ามโดดนะ เดินลง
ว่าตกใจหมด ไปไม่ได้เฮ้ย มาว่ะช่วยด้วย
เอ้าห่วงยางลอยไปแล้วเก็บมาเร็ว
อันนี้ไม่เอา
นะ พี่เอามาแล้ว เสียงดังมากเลยเบาๆลูกเขามองกันเต็มเลยอ่ะ อ้าวไปแล้ พระเอกหิมะขาว เอาให้น้องแล้ว เอามันลอยขึ้นอ่ะ ไม่ลอยลงอ่ะ เหรอ พี่เก็บมาให้แล้ว เอ
กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ช่องนี้มา channel
สวัสดีครับ ขายอะไรครับ
นะครับชูชิ
ซูชิอะไรครับ ดูหน่อยครับ
ชูชิอ่ะ
อ้าว ซูชิปลิวไปแล้ว ไหนซูชิ โอ้โห
นี่ชูชิ
มือซูชิอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ครับ ชูชิ ชูชิชูชินะคะกินกันต่อครับ เอามาคนๆกันนะคะ ทิ้งหน่อย แม่ไปทิ้งหน่อย
อืม
เล่นได้เหรอ
อืม
ทิ้งนะ
อืม ทำอะไรกันคะ
ชี้ครับ พี่มามา ใส่น้ำ แม่ครับดูไปดูตรงนู้นกันนะครับปลาอะไร
อุ้ยปลา
หนูนู่นหนูอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยประกาศตอนนี้เชื้อโรคโควิด ทุกคน หมูขยำ
Oh no!